สวัสดีครับ ผมตัวแทนของกลุ่ม AutoShop นะฮะ จุดประสงค์ในการทำโปรแกรมชิ้นนี้ขึ้นมาเนี่ย เพื่อที่จะให้ตอบโจทย์ แล้วก็สะดวกแก่ผู้ขายและผู้ซื้อผ่านทางช่องทางไลฟ์สด แล้วก็การซื้อขายผ่านทาง Message นะครับ จะทำให้ง่ายสะดวกแล้วก็รวดเร็วแก่การซื้อและการขายสินค้าครับผม เอาละครับผม สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตหรือว่าโชว์โปรแกรม ซี เอฟ AutoShop ให้ดูนะครับผมขั้นตอนแรกเลยก็คือเปิดโปรแกรมขึ้นมา อ่า แล้วก็เราก็ล็อกอินเข้าไป ปั๊บเข้าไป ล็อกอินปุ๊บจะสังเกตเห็นว่าขึ้นเป็นสถานะ on นะฮะ แสดงว่าพร้อมใช้งานแล้ว กดเก็บเข้าไป ทีนี้ก็เข้าไปในหน้าต่างของไลฟ์สดของเราเลยเมื่อเราได้อยู่ในหน้าต่างอย่างนี้แล้วนะครับผม
ไม่ได้เอาไป
เราจะสังเกตเห็นว่าเราจะเห็น pop-up ทางซ้ายมือ อ่า แล้วก็เริ่มใช้งานโดยการกดปุ่ม Start เข้าไปเลยครับ หลังจากเรากดปุ่ม Start แล้วนั้นคอมเมนต์ฝั่งขวามือของทางช่องทางที่
ฮัลโหล
Facebook ได้จัดทำไว้ให้นั้น โดนดึงข้อมูลเข้ามาอยู่ใน pop-up ของเราเรียบร้อยแล้วฮะ ซึ่ง pop-up ของเราเนี่ยจะทำให้แอดมิน
แชทเด้งไปยัง
ที่แอดมินที่คอยดูแลทางเพจของ Facebook ทางเพจที่ไลฟ์ขายของเนี่ยสามารถที่จะ inbox เข้าไปหาลูกค้าได้อย่างง่ายๆนะครับ เมื่อแอดมินเห็นว่าลูกค้ามีการต้องการสั่งซื้อหรือว่าพิมพ์รหัสสินค้าเข้ามาเนี่ยก็กดปุ่ม inbox เข้าไปเลยครับ และนี่ก็คือเสร็จสิ้นของส่วนโปรแกรม Auto ซี เอฟ นะครับ อันนี้แค่ส่วนที่หนึ่งนะครับผม เปรียบเสมือนประตูด่านแรกของการไลฟ์สดขายของนะครับผม เมื่อเราต้องการปิดเราก็กดปุ่ม stop แล้วก็กด log out ออกไป หรือกด off ก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถ log out ออกไปได้ ส่วนปุ่ม about เนี่ยจะเป็นปุ่มที่เอาไว้ติดต่อแฟนเพจนะครับผม ก็คลิกไปก็จะเข้ามาหน้าเพจซีลินนะครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับเจ้าโปรแกรม Auto ซี เอฟ เอาละครับผมหลังจากที่เราได้ทำการรู้จักกับระบบ Auto ซี เอฟ ไปแล้วนะครับผม เราจะมาทำการรู้จักกับระบบ Chatbot ต่อนะฮะ มันจะเป็นการทำงานต่อเนื่องมาจาก Auto ซี เอฟ เมื่อกี้นะครับผม อ่า วิธีใช้งานใช้ยังไง ก็คือสำหรับคนที่ไม่รู้เลยนะฮะ อ่า กดที่ อ่า สัญลักษณ์แฮมเบอร์เกอร์นะฮะ แล้วก็วิธีการสั่งซื้อเข้าไปปุ๊บ ทางแชทบอทตรวจจับข้อความนะฮะ โดยการใช้ Dialog Flow ในการทำงานนะครับผม อ่า แล้วทีนี้เนี่ยก็เราก็ให้ลูกค้าอ่านดูนะครับว่า เฮ้ย วิธีการทำเนี่ยต้องทำยังไงวะ อ่า ทีนี้เนี่ยก็ข้อแรกเลยก็คือแจ้งสินค้าพร้อมบอกสี อ่า เราต้องการแจ้งไปรหัสสินค้าคือ อ่า เราต้องการ เอ ศูนย์ หนึ่ง สีแดง ปั๊บเข้าไป อ่า นี่ฮะ แชทบอทก็จะบอกราคาบอกเลขบัญชีให้ส่งหลักฐานนะฮะ แล้วก็ต้องรอแอดมินมารวบยอดเท่านั้นนะครับผม ซึ่งเป็นการประหยัดเวลาของแอดมินมากๆครับ แอดมินเนี่ยไม่ต้องคอยตอบลูกค้าทุกคนนะ แค่เอาแค่มีตัวแชทบอทตัวนี้เข้าไปช่วยเสริมอีกแรงหนึ่งนะฮะ ก็คือแอดมินแค่รอรวบยอดแล้วก็รอเช็คยอดการโอนจากลูกค้าเท่านั้นนะฮะ ครับผมและนี่แหละคือประโยชน์ของ การนำแชทบอทมาใช้งานในเรื่องของการช้อปปิ้งออนไลน์ผ่านกะผ่านทาง Facebook Live นะครับผมเอาละครับผมนี่ก็มาอยู่กันในส่วนสุดท้ายแล้วนะครับผมเราผ่านมาสองส่วนหลักๆแล้วนะครับเป็นส่วนสุดท้ายที่เป็นส่วนเสริมของงานชิ้นนี้นะครับเพื่อที่จะแบบว่าอาจจะมีลูกค้าหรือว่าผู้ที่ต้องการมาซื้อเสื้อผ้าผ่านทางเพจเนี่ยเขาไม่ทันได้ดูทางไลฟ์สดแล้วเขาเนี่ยต้องการที่จะช็อปเสื้อผ้าแต่ว่าไม่อยากที่จะไปคุยหาเสื้อผ้าในทางหน้าเพจเพราะว่ามีโพสต์อะไรเยอะแยะก็เราก็จะสร้างเว็บนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อตอบสนองความต้องการนั้นนะฮะโดยการที่เราเข้ามาทางเว็บไซต์เว็บตามลิงก์นี้เลยครับผมแล้วก็กดที่คำว่าช้อปปิ้งฮะปั๊บทางเว็บไซต์เนี่ยจะนำมาสู่หน้าซีรินช็อปนะเป็นการออกแบบเว็บแบบเรียบๆง่ายๆเพื่อให้สะดวกแก่การเข้ามาเน้นซื้ออย่างเดียวนะครับผมแค่ดูแล้วเอารหัสไปใส่นะฮะเราจะสังเกตตรงมุมล่างขวามือนะครับผมจะเห็นเป็นสัญลักษณ์ Messenger อยู่นะฮะตัวนี้เป็นการดึงตัว เอ พี ไอ Messenger Facebook มาใช้นะครับโดยการเราสามารถแชทผ่านบนเว็บได้นะฮะแล้วถ้าเราถ้าเรากดไปเนี่ยจะมีเป็นคำทักทายนะครับแต่ว่าของผมเนี่ยผมได้ลอง test มันแล้วจนจนมันไม่ทักทายผมแล้วนะครับนะอ่าแล้วทีนี้เนี่ยผมก็อยากได้เป็นเสื้อ เอ ศูนย์ สาม ขาว อ่านี่เป็นส่วนของแชทบอทถ้าเป็นตัวเดียวกันเลยครับผมกับทางหน้าเพจฮะนี่ก็คือเป็น Messenger ตัวเดียวกับทางเพจเลยนะฮะอ่านี่แหละครับสะดวกแล้วก็เลือกซื้อเลือกง่ายจ่ายคล่องนะครับผมสำหรับคนที่มาใช้ระบบพวกนี้นะผมก็พ่วงไปเลยสามตัวในหนึ่งการทำงานนะมันครอบคลุมไปเลยนะครับผมในยุคสมัยแห่งการช้อปปิ้งออนไลน์นะครับผมจบไปแล้วนะครับผมสำหรับการนำเสนอโปรแกรม AutoShop นะครับ